ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ครัวบ้านคิว Family นะคะ วันนี้คิวพามาที่ทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนาของคุณปู่น้องพีทนะคะ ทุ่งนาคุณปู่น้องพีทก็คือว่าง่ายๆเพิ่นก็เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เด้อจ้า ที่นี่ก็จะมีแบ่งปลูกหน่อไม้สวนนะคะหน่อไม้กิมซูเด้อจ้าประมาณ
ไผ่กิมซุง
ไผ่กิมซุงเนาะประมาณกี่ต้นพ่อ
มัน20
ประมาณ 20 ต้นนะคะ ก็คือกินได้ทั้งปีนะคะ แล้วก็จะมีเตาเผาถ่านด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านยังใช้ถ่านอยู่ ยังเป็นแบบบ้านๆอยู่จ้ะใส่ถ่านอยู่ เดี๋ยวคิวจะพาลงไปเบิ่งข้างล่าง น้องพีชกินข้าวเสร็จแล้วน้องพีชก็มาเล่นที่ทุ่งนาจ้ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็พาลูกมาเกลือปลา ค่ะ ก็เป็นไร่นาสวนผสมนะคะ ก็พ่อก็จะเลี้ยงปลาด้วย พ่อปู่ก็จะเลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มีไผ่หน่อไม้นะจ๊ะ ต้นกล้วย อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลา เป็นปลาธรรมชาติ แล้วก็มีทำนาแบ่งทำนาด้วยนะคะ คือบอกยังไงเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดหลายๆร่วมกันนะจ๊ะบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดแต่นาอย่างเดียว นี่ปลา อันนี้เป็นปลาแบบธรรมชาติจริงๆเด้อจ้ะ ปลาหลายๆหังบ่มีปัญญาได้กิน <laughs> ปลาฉลาดกว่าคนอีก อุ้ยปลาเยอะเลยพี่พีท
พีท
เนี่ย คือยังไม่ทำอะไรลงไปเลยนะเนี่ย
ครับลูก
เป็นปลาที่แบบธรรมชาติจริงๆ นี่แต่ตัวใหญ่หังบ่ได้กินมัน
ปลามาแล้วครับปลานิลครับปลาธรรมชาติครับไอเป็ด
เป็ดก็มาค่ะ เป็ดนี่ก็มารอกินอาหารจากปลา ให้มันกินแน่ โอ้ย
ไปเลย
ให้มันกินแน่ปลาอันเป็ดนี่ก็ล่อเลยจ้ะล่อปลาพอให้มันกินหน่อย
มันมากวนปลาออกไป
คือถ้าวานอาหารโลกนี้เธอก็สิมานี่แล้ว
มาลูกมาตรงนี้ มันจะลื่นล้มลง
เออมันมี8ตัวเหรอพ่อ
เดี๋ยวมึงไปกินฝั่งโน้นไปเห็นไหมมันมากวนปลาเอามันกินหัวปลาไปเลยเอา
พอให้อาหารปลาเป็ดกับมาหู้จ้ะปลาหลายหลายหังบ่ได้กินจักเทือ <laughs> เพราะว่าน้ำมันลึกค่ะ เนี่ยบ่อนี้น้ำลึกประมาณ
4 เมตร
4 เมตรกว่านะคะ4 เมตรกว่า คือปลาไม่ได้กินทั้งปี <laughs> ปลาเยอะนะคะ ทั้งปลานิ่นปลาคอปลาดุกปลายังโอ้ยเยอะแยะจ้ะ
มันจะกินหัวปลาแล้ว
มีแต่ตัวใหญ่ๆ พ่อเรามาบ่อนี้พ่อเอามาบ่อนี้ ค่ะ ส่วนบ่อนี้มันก็จะเป็นปลาดุก
มาบ่อนะ บ่อนี้มันใกล้จะหมดแล้วมั้งปลาเนี่ย
บอนนี้หนู
บ่อนี้ไม่ได้ลึกนะคะ บ่อนี้ก็
อันนี้หนูเคยลงไปแล้ว
ประมาณ ครึ่งเข่านี้นะพ่อเนาะ50 เมตร
ประมาณเอว
แม่
ประมาณครึ่งเอว อะไรลูก
หนูเคยลงไปแล้ว
หนูลงเคยลงไปใช่ค่ะ บ่อนี้ก็เยอะเหมือน
มันถึงคอหนูตรงนี้เลย
กัน บ่อนี้จะเป็นปลาดุกใช่ แต่ปลาดุกที่นาปู่คิวนี่น่ากินเนอะมันบ่ดำแม่จ้ามันเป็นปลาดุกแบบเลี้ยงบ่อดินแหม
มา ปึ๊บ
เป็นปลาที่บ่ดำไผก็เบิ่งว่าเป็นปลาดุกนามันน่ากินมากๆเลย
ไป ไป หมดแล้วมั้งปลาเนี่ย
นั่นทำไม
สงสัยอาทิตย์มาเอาหมดแล้ว
ได้
หรือมันลงท้องร่องหมดแล้ว
ลงน่องไหน
ร่องนู้นไง
ลงไหน
ร่องนู้นนะ
นี่เสียงเป็ด
อากาศหนาวค่ะน้องพีต้องใส่เสื้อแขนยาว
ไปลงท้องร่องเลยสิ
เดี๋ยววันนี้
โอ้บ่อนี้มันตัวใหญ่รุ่นแล้วมั้ง
ก็จะพาย่างลงไปเบิงเลยจ้ะ ที่นี่ทำนาปังกันจ้ะ ทางนครพนมโซนนี้เขาจะเฮ็ดนาปังกัน อันนี้พ่อปู่ก็ปลูกบักเขือไว้ บักเขือบักพริกกะเพราบักเขือยาวแล้วแต่เพิ่นนะจ๊ะ บักถั่วเพิ่นก็ปลูก
ลงไปทุ่งหญ้า
มันทุ่งหญ้าแล้วนะมันข้าวนะ
นี่ข้าว
ข้าวนะ
ก็ มีเนื้อที่ประมาณ6 ไร่เนาะนาทางเนี้ย ก็พ่อก็จะแบ่งปลูกข้าวแล้วก็เป็นปลูกมะพร้าวน้ำหอมปลูกผัก อันนี้ก็คือถั่วและข้าวโพดนะเพิ่นก็ปลูกซับร่องกันไปเนาะจ้ะพ่อ
จะไปไม่ได้นะพ่อเอาน้ำลงแล้วนะ
อ๋อน้ำลงใช่ไหม เนี่ยค่ะ ยาวไปถึงนู่นนู่นเลย
เป็ดน้องหายไปไหน
เดี๋ยวเราจะไปดูนกใช่ไหม
ไหน
อ่ะไปไป มื้อนี้เริ่มแรกพี่กรณ์เพิ่นว่าเพิ่นสิพาน้องเอมางมหอย เพิ่นมาเบิ่งสถานการณ์หน่อยก่อน งมหอยแล้วก็จะเก็บแกงขี้เหล็ก จะเก็บขี้เหล็กไปต้มไปแกง อันนี้ก็มีนะคะ ก็สิเก็บ แล้วก็เอาเก็บขี้เหล็กไปไว้แกงพรุ่งนี้ แล้วก็จะเอาหอย มางมหอยอันไปเฮ็ดแกงคั่วหอยขมพะนะ
อันนี้ไม่ลึกใช่ไหม
เลยมาเบิ่งลาดเลาไว้ก่อนบ่อใดที่สิพาเอมา
บ่อนะ
บ่อนั้นบ่
พ่ออันนี้ไม่ลึกใช่ไหม
ไม่ลึกครับ
ไม่ลึกค่ะอันน
ไม่ลึกแต่ปลามันลงี้
คือเอาไว้ให้
ท้องร่อง
อ๋อร่องที่มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เป็นร่องธรรมชาติที่ปู่เอาน้ำลงไว้
ที่มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปฟังนะ
ร่องที่มันไม่มีดินใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยว เราจะล่อมันมานี่ก่อน ไปแล้ว ระวังลื่นล้ม
นี่นะคะ เป็นภาพสบายตา ช่วงนี้ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดนาปังกันนะจ๊ะ หมดจากนาปีแล้วก็จะทำนาปรังกันต่อ
เนี่ยฝั่งนี้ตัวใหญ่
ปลาเยอะแยะแต่ไม่มีปัญญาได้กิน <laughs> ปลาสลาดกว่าคนอีกจ้ะยามให้กินอาหารนี่
จะไปเหยียบแป้งข้าวปูหรือเปล่า
มาแต่ว่ายามพอสิเอามันแบบเอาบ่ได้
ไปขึ้นไป เราจะ ไปดูนกไป
เดี๋ยวคิวจะพาไปดูนกนะ
อันนี้ก็ไม่ลึกใช่ไหม
นี่คือเป็นแปลงนาครับแปลงข้าว
อ๋อมันก็ไม่ลึกตามมะพร้าว แต่เราต้อง
เป็นภาพที่สบายตานะคะ เป็นภาพที่สบายตา ดอกแคก็มี มื้ออื่นสิพาเอมางมหอยเก็บดอกแคแล้วก็เก็บผักขี้เหล็กจ้า <laughs> ลูกชอบทุ่งนา <laughs> เดี๋ยวแม่พาไปดูนก เดี๋ยวแม่พาไปดูนก ค่ะ เดี๋ยวคิวจะพามาแอบเบิ่งนกเด้อ นกหยังก็พ่อมันชื่อ
นกเจ้าขาว
นกเจ้าขาวเด้อจ้า คิวสิพามาเบิ่งหลายหลาย เวลาหว่านข้าวนาปังเนาะ มันก็สิมาถ้ากินนะ เพิ่นรู้ตัวว่ามีคนมาเพิ่นก็สิหนีแหละนะ ฉลาดฉลาด ขาวๆอยู่นั่นคือนกเด้อจ้ะ หลายหลาย <laughs> น้องพีทลงมาดูนกลูก พอคนมาเพิ่นก็สิแล่นหนี เป็นร้อยๆตัวได้จ้ะ แต่อย่าเสียงดังนะ เดี๋ยวมันแอบ พ่ออะ
พ่ออยู่บนรถ
<laughs> นกจ้ะ พยายามสิเบิ่งเพิ่น เพิ่นก็แฮ่งหนีเฮา
ระวังเลื่อนเด้อ ระวังลื่นตกคะนาเลย
นกนี่ก็คือนกเจ้าจ้ะ มารอกินข้าวที่แบบชาวนาเอามาหว่านไว้เพื่อทำนาปังเนาะ เพิ่นก็มารอกินแหละ หลายหลาย FC แบบว่าอิหยังเนาะ พาไปเบิ่งอิหยังเนาะ เบิ่งนกจ้ะ ขาวๆ โพนๆ หั่นแหละนก จักสิเข้าถึงเพิ่นบ่ดอก หอยเชอหลอกหอยเชอรี่บ่มีจ้าแถวนี้ ถืกเธอกำจัดเบิด <laughs> น้องคิวพามาหยังน้อ น้องคิวพามาเบิ่งบรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อจ้า พามาดูภาพสบายๆ ตา เป็นฝูง <laughs> เพิ่นก็รอดูทีท่าว่าคิวสิมาแนวใด <laughs> เป็นฝูงเลยนะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาน้องเอมางมหอย บินหนีจ้า <laughs> มันเห็นคนมาเริ่มบินหนี สวย ค่ะ สำหรับวันนี้คิวก็ขอปิดคลิปด้วยภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านๆ เลยจ้ะ ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูให้คิวทุกคลิปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครัวบ้านคิว Family นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันแน่เด้อจ้ะ น้องใหม่ อะไรลูก โอเค ไปไป เดินระวังระวังนะคะ สำหรับวันนี้คิวและน้องพีทก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องพีทสวัสดีค่ะ FC ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากๆ